สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับก็มีคนอยากให้ผมพูดถึงนะครับตัว Canon ที่กำลังจะออกมา น่าจะปีนี้แหละมั้งนะครับ ก็คือตัว Canon R5C นั่นเองนะครับ ก็มันจริงๆก็มีข่าวออกมานานแล้วแหละนะครับ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็จะวางขายกันในปีนี้แหละนะครับ ราคาเปิดตัวมาเนี่ยก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 150,000 บาท ถ้ารวมภาษีเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก160,000 170,000ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงว่า R5C เนี่ยในความคิดของผมนะมันเป็นกล้องยังไงบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้ลงถึงสเปคมากนะครับผมก็จะเป็นพูดในเชิงแบบว่าวิเคราะห์สักหน่อยละกันนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูรีวิวทั้งของคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยมีความสนใจพอสมควรนะครับ ถึงขั้นแบบว่าทักหาแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าซื้อขายกล้องกันนะว่ามีของไหมมีของจะเข้ามาไหมอะไรขนาดนั้น แต่พอมาดูสเปคกันจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาละไม่เอาแบบไม่เอาจริงๆเลยคือจากที่แบบว่าหูย R5C แม่งสวยว่ะเฮ้ยแม่งมีแบบไอตัวพัดลมที่แบบเข้ามาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยหูแม่งโคตรเท่เลยว่ะแต่พอไปดูสเปคกันแบบละเอียดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เอาเลยนะครับต้องมาดูว่าเหตุผลคืออะไรนะเราจะไปเริ่มกันที่ในเรื่องของสเปคกันก่อนไหมนะครับ R5C ถามว่ามันจัดอยู่ใน condition ไหนนะครับ R5C เนี่ยถ้าเราเรียงตาม condition มันก็จะเป็น R6 ใช่ไหม R6 R5 แล้วก็จะเป็น R5C แล้วก็จะเป็น R3 นะครับจะบอกอย่างนี้ว่า R5C เนี่ยมันจะมาได้เทียบเท่ากับ R3 R3 จะเป็นกล้องสายถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเป็นหลักวิดีโอเป็นรองนะครับส่วน R5C เนี่ยจะเป็นกล้องวิดีโอเป็นหลักถ่ายรูปเป็นรองนะครับสเปคในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ R5C เนี่ยจะสเปคเดิมทุกอย่างเทียบกับ R5 นะครับสเปคเดิมทุกอย่างเลยความละเอียด 45 ล้านเท่ากันนะครับเรื่องของการโฟกัสต่างๆนานาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่เลยนะครับแล้วก็ไอตัวเปิดปิดตัวกล้องเนี่ยมันจะมีสวิตช์ใหม่นะครับก็จะเป็นแบบ off วิดีโอแล้วก็ photo นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณดู insert ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณจะเห็นเลยว่าวิดีโอมันจะชัดกว่า photo เพราะว่า R5C เนี่ยเป็นกล้องที่ทำขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์ target คนเล่นวิดีโอนั่นเองนะครับในเรื่องของสเปคก่อนเลยนะครับก็แน่นอนครับ 8K นะครับสามารถถ่ายได้ถึง 60 เฟรมแบบ external นะครับ 8K 60 เนี่ยจะต้องถ่ายจากการที่ต่อเข้ากับ Atomos Ninja หรือต่อเข้ากับ Dummy Bat เท่านั้นถึงจะถ่ายได้นะครับจริงๆถามว่า 8K 60 ถ่ายด้วยแบตเตอรี่ LPE 6NH ได้ไหมสามารถถ่ายได้นะครับแต่ว่าด้วยกำลังไฟที่มันอาจจะไม่พอมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยต่อ Dummy Bat หรือว่าต่อเข้ากับ Atomos Ninja ดีกว่านะครับมันก็จะสามารถแบบว่า record ได้นานนั่นเองนะครับความละเอียด 45 ล้านพิกเซลเท่าเดิมนะครับแล้วก็สามารถถ่ายแบบ 20 เฟรมนะครับในอิเล็กทรอนิกส์รัวนะครับแล้วก็ 12 เฟรมในแบบ mechanic นะครับใช้ Dual Pixel CMOS AF ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยเป็น AFX นะครับผมแล้วก็มี Cinema Raw Write มาให้นะครับผมก็รองรับ 12 บิต RAW Footage นะครับ 2.6 Gigabit per sec แล้วก็ไฟล์นะครับเป็น XF AVC แล้วก็ MP4 นะครับก็ ไฟล์เนี่ยรองรับ 422 10 บิต 810 เมก per sec นะครับ แล้วก็ HEVC 540 เมก per sec HDR Recording นะครับ และก็รองรับ Cinema EOS Function นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูจาก Insert เนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าตัวกล้องนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นกล้องที่ไม่ใช่รุ่น Cinema มันจะเป็น EOS ตามด้วยรหัสใช่ไหม R5 R6 RP R อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเป็น EOS ต่อด้วย C นั่นคือ Cinema จะเป็นซีรีส์ Cinema ของทาง Canon นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะ ผมบอกเลยว่าคุณจะเปิดโลกใหม่นะครับ มันจะไม่ได้แบบว่าใช้งานง่ายหรือสะดวกขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ตัว Cinema อย่าง C70 อะไรเงี้ยนะครับ แต่เหมือนในรุ่นเนี้ยเหมือนเขาจะยัดพวกเทคโนโลยี Cinema เนี่ยเข้ามาอยู่ในกล้อง mirrorless และทำให้มันใช้งานง่ายมากขึ้น เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังในตรงนี้นะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยนะครับ 680 กรัมนะครับ ก็หนักกว่า EOS R5 นิดนึงนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักถือว่าเขาทำออกมาได้ดี เทียบกับสเปคอะไรต่างๆนานาที่เขายัดเข้ามาเนี่ยนะครับ กับน้ำหนักตัวเท่านี้ผมมองว่าเฮ้ยแม่งดี เซนเซอร์ก็เป็นเซนเซอร์ full frame นะครับ CPU ให้มาเป็น DGX เลยนะครับ ผมก็เป็น CPU ตัวแรงของเขานะ อย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆตัวย่อยแล้วนะครับ พวกวิดีโอการถ่ายคล่อมอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ผมจะไม่ขอพูดแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ แล้วมันก็ลงลึกนะ เรามาพูดกันถึงว่า target ของการสร้าง R5C เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าใครที่ไม่เคยใช้งานกล้อง Cinema เนาะอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ตัดต่อขึ้นรูปมาให้ กล้อง Cinema เนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นของ ARRI นะครับ หรือว่าจะเป็นของทาง Canon เองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำกล้อง Cinema ออกมานะครับ ทีเนี้ยด้วยความที่ถ้าพูดถึงกล้อง Cinema หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเกินจะเอื้อมถึง ด้วยความที่ตัวมันใหญ่แล้วก็แบบปุ่มอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ต้องแบบว่ากดปุ่มตั้งนั่นตั้งนี่ไม่สามารถ touch screen ได้ แล้วก็หน้าตาดูใช้งานยากนะครับ ขนาดที่ใหญ่ไม่สามารถพกพาไปได้ เวลาจะตั้งถ่ายทีนึงก็ต้องเซตนั่นเซตนี่ขาตั้งกล้องต้องแบบเป็นรุ่น big เท่านั้นของแพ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 งเต็มไปหมด ถ้าพูดถึงกล้อง Cinema ปุ๊บเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างมันต้องมีมากกว่า 1 คนตากล้องคนเดียวเอาไม่อยู่ มันต้องมีมากกว่า 1 คนในการใช้กล้อง Cinema นะครับแต่พอมาในปัจจุบันเนี้ยคืออะไรมันก็เล็กไปหมด CPU ทุกวันนี้ก็แข่งกันผลิตให้มันเล็กที่สุด กล้องก็เหมือนกันนะครับ คุณลืมภาพกล้อง Cinema ที่แบบอันใหญ่ๆ มโหฬารที่ต้องแบบขึ้น Ronin ใส่โอ้โหเคนอะไรเงี้ยลืมไปได้เลย เขายัดสเปค Cinema ทุกอย่างนะครับ มาไว้ในตัวกล้อง mirrorless แล้วเรียบร้อย อย่าง EOS R5 เนี่ยมันเป็นกล้องที่ photo กับวิดีโอเนี่ยมันเท่ากัน ก็คือว่าวิดีโอมันไม่ได้แบบว่าต่างไปจากไอ้พวกท้องตลาดแบรนด์อื่นๆเท่าไหร่นะครับมันก็คล้ายๆกันเหมือนเดิม แต่พอมันเป็น R5C ปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะไม่สามารถเอาไปเทียบกับกล้อง mirrorless ในตลาดได้ ต่อให้เป็น Sony A74 ต่อให้เป็น Panasonic GH6 เทียบกันไม่ได้ เพราะว่า R5C เนี่ยสเปควิดีโอแม้แต่หน้าต่าง UI เดี๋ยวคุณดูหน้าต่าง UI เองเลยนะครับ หน้าต่าง UI คุณจะแบบว่าไม่เคยเห็นหน้าต่างอย่างนี้ ใช่ เพราะมันไม่ใช่หน้าต่าง UI วิดีโอของกล้อง mirrorless ทั่วไป มันคือหน้าต่าง UI ของกล้อง Cinema เท่านั้นจะเป็นแบบนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าเอ้ย R5C ออกมามันจะต้องแบบเป็นกล้อง mirrorless ที่ใช้งานง่ายแน่ๆ ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ โอเคละมันใช้งานง่ายถ้าเทียบกับคำว่าฟังก์ชัน cinema แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันไม่ได้เป็นกล้องแบบที่เราเฮ้ยเปิดเข้าโหมดวิดีโอมีหน้าต่างแค่แบบ 8 เมนู แล้วก็เลือกตั้งตั้งตั้งอย่างนี้ มันไม่ใช่งั้นครับ Cinema Function แม่งมีหน้าต่างมากกว่า 20 เมนู ซึ่งมันเยอะแบบเยอะมากนะครับ คือใครที่แบบว่าจะหวังว่าจะซื้อกล้องตัวนี้แล้วแบบไปตั้งถ่าย auto นะ อย่าหวังเลยนะครับ มันไม่ได้นะครับผม มันต้องเป็นคนที่เล่นสาย cinema เล่นสายวิดีโอจริง ๆ แต่ว่าข้อดีมันมีนะ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าใครที่เป็น production นะครับในคำว่า production อย่างเช่นถ่ายโฆษณาใหญ่ๆ ออกทีวีอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นถ่ายหนังที่อาจจะเป็นหนังเข้าโรงก็ดี หรือว่าจะเป็นหนังประกวดก็ดีเนี่ยมันขนาด production มันจะเล็กลง อุปกรณ์ที่เราใช้มันจะน้อยลงนะครับ อย่างเมื่อก่อนต้องกล้องตัวใหญ่ใช่ไหมมีใส่กระเป๋าต้องใบอย่างละใบอย่างละใบขาตั้งกล้องต้องเป็นขาตั้งกล้องใหญ่เท่านั้น พอมาปัจจุบันปุ๊บคุณใช้ R5C ปุ๊บกล้องมันตัวขนาดเท่า R5 ครับใส่กระเป๋ากล้องคุณใส่เลนส์เพิ่มไปได้อีกนะครับแล้วเลนส์คุณไม่ต้องไปใช้เลนส์ cinema แล้วนะครับกล้อง cinema จะใช้เลนส์ตลาดอย่างที่เราใช้กันใช้กันเนี่ยไม่ได้นะครับต้องใช้เลนส์ที่เป็น cinema เฉพาะเลนส์ตัวหนึ่งก็เป็นแสน แต่ปัจจุบันถ้าคุณใช้ R5C คุณสามารถเอาเลนส์ RF หรือคุณจะต่ออะแดปเตอร์แล้วเป็น EF ก็ได้เอามาใช้และถ่ายได้เช่นเดียวกัน คุณเห็นแล้วไหมอุปกรณ์ที่ใช้งานมันเล็กลง มันสะดวกขึ้นมันสบายขึ้น แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราไปออกกองเราไปถ่ายหนังถ่ายอะไรเงี้ยคุณภาพยังเท่าเดิม แต่ว่าพวกอุปกรณ์นะครับความเหนื่อยความอะไรเงี้ยการใช้งานมันจะน้อยลงนะครับซึ่งมันดีมากนะมันสะดวกสบายมันดีต่อ production เยอะมากนะครับผมคืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็น production แบบรับผลิตสื่อ หรือว่าแบบเป็น production ขนาดกลางเนาะอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นขนาดใหญ่อะไรเงี้ยขนาดกลางอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า R5C แม่งโคตรตอบโจทย์ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมตัดสินใจไม่ซื้อ R5C คือมันเอากันสั่น mechanic ออกไปแล้วนะครับกันสั่น 5 แกนที่ผมรักมากๆนะครับในกล้องเนี่ยที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยเอาออกไปแล้ว เหลือแค่กันสั่นที่เป็นซอฟต์แวร์เท่านั้น ถามว่าทำไมนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่ากล้อง cinema เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการสั่นทุกตัวจะไม่มีการสั่นด้วยความที่กล้อง cinema เนี่ยนะครับบาง production เนี่ยเขาจะต้องเอาไปขึ้นโดรนเอาไปติดกับรถยนต์เพื่อที่จะถ่ายแบบ scene extreme อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายัดกันสั่นเข้ามาใส่เซ็นเซอร์นะครับในกล้อง cinema เนี่ยเวลาเอาไปติดกับพวกรถหรือพวกโดรนแล้วบินเร็วๆเนี่ยนะครับกันสั่นมันจะพัง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกล้อง cinema ถึงไม่มีกันสั่นนะครับ และไอตัว R5C ก็ไม่ยัดกันสั่นมาให้ เพราะเขาคงคิดแหละว่าเอ้ยไอตัว R5C เราผลิตขึ้นมาเนี่ยให้กับสายวิดีโออยู่แล้ว เผื่อเขาจะเอาไปใช้งาน extreme จริงๆ ติดขึ้นรถขึ้นโดรนอะไรเงี้ยเขาเลยคิดเผื่อมาก็เลยไม่ใส่กันสั่นมาให้นะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่ผมไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าผมติดกันสั่นเซนเซอร์มากๆ ใครที่ไม่เคยใช้ก็อาจจะแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ แต่คนที่เคยใช้จะรู้กันดีครับว่าเอ้ยมันช่วยชีวิตเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง หรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอ การสั่นที่มันอยู่ในเซนเซอร์เนี่ยแม่งโคตรดีนะครับ แล้ว R5C มันเอาออกไป ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยจะซื้อละ R5C นะ เตรียมจองละ แม่งพอแบบไปอ่านสเปคดีๆ ไปดูแบบรีวิวดีๆ อ้าว ไม่มีกันสั่นเว้ย ไม่ซื้อเลย นะครับไม่ซื้อเลย แล้วก็หน้าตาปุ่มกดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีแค่ไอตัวปุ่มตุ่มวัดแสงนะครับที่เป็นสีแดงแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยก็เป็น C คือ Cinema อันนี้ยอมรับว่าสวยนะครับยอมรับว่าสวย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับปุ่มด้านหลังเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับแค่ไอตัวจอเนี่ยนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ระบายความร้อน อาจจะดูแบบใหญ่เทอะทะไปหน่อย แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้การถ่าย 4K 60 4K 120 แบบ All I เนี่ยไม่ heat อีกต่อไป หรือแม้แต่ 8K ก็ไม่ heat อีกต่อไป มันก็ถือว่ามีดีอย่างเสียอย่างนะครับ อันนี้แล้วแต่คนเนาะซึ่งกล้องเนี่ยมันก็อยู่ในราคา150,000มันก็ต้องอยู่ในระดับที่คนจะใช้เงินก็ต้องคิดหน่อยนะครับว่าจะซื้อไปทำไมนะครับ ซึ่งเราสรุปง่ายๆตรงนี้ได้เลยว่ากล้อง R5C เนี่ยจะเหมาะสำหรับสาย production วิดีโอเป็นหลักอย่างกล้อง R5 เนี่ยมันยังเป็นไฮบริดนะ มันยังเป็นแบบว่าเฮ้ยภาพถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่างถ่ายภาพก็ซื้อมาใช้ได้ R5 ก็ซื้อใช้ได้นะครับหรือแบบว่าถ่ายวิดีโอแบบถ่าย MV อะไรเงี้ยนะครับ MV cover เต้นอะไรเงี้ยR5 มันก็ยังถ่ายได้ แต่ถ้าพูดถึง R5C เนี่ยไม่เหมาะกับสายช่างภาพเลยครับผมพูดตรงนี้ ต่อให้คุณมีเงินแบบรวยอ่ะก็ไม่ควรจะซื้อ R5C นะครับเพราะสเปคเนี่ยมันได้เท่า R5 เกือบหมดเลย และมันเสียไปเรื่องของการสั่นในเซนเซอร์ด้วยเผลอๆถ้าพูดถึงภาพนิ่งอ่ะแย่กว่า R5 ด้วยซ้ำเพราะ R5 มีเซนเซอร์นะเซนเซอร์การสั่นที่เป็น mechanic อ่ะมันสามารถใช้ในภาพนิ่งได้นะครับแต่ R5C เอาออกไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเอาเลนส์พวก EF 74200 ที่ไม่มีการสั่นเนี่ยเอามาติดกับ R5 เนี่ยโอ้สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นสายภาพนิ่งถ้าจะซื้อจริงๆ ผมแนะนำ R5 พอ ส่วนสายวิดีโอจ๋าๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอขนาด production ขนาดกลาง production ขนาดใหญ่เงินมีแตะถึง R5C ไปเลยครับนะครับผมคือถ้ามันจบอยู่แล้วอะเวลาคุณเอาไปถ่ายแบบเป็น production ไปรับทำวิดีโอนั่นนี่ R5C ไฟล์มันสุดยอดอยู่แล้ว คือถามว่าขนาดไฟล์เนี่ยนะครับมันดีกว่า A74 ไหมผมมองว่าดีกว่า เพราะว่ามันเป็น Cinema Function นะครับ Cinema Function เนี่ยคือ bitrate อะไรต่างๆนานาเนี่ยผมบอกเลยว่าสู้ Pana ได้นะครับเทียบเท่า Pana เลยดีกว่าสำหรับตัว R5C นะเทียบเท่า Pana ได้เลยนะครับคือไฟล์มันแบบมันใหญ่แล้วไฟล์มันดีมาก แล้วตอนนี้คือ 8K 12 บิต 422 อ่ะคืออย่าง R5 ผมเนี่ยมันถ่ายได้ 10 บิต 422 นะครับ 10 บิต 422 ก็พันล้านสี 12 บิตเนี่ยผมโอ้โหไม่รู้ว่ามันล้านล้านสีหรือแสนล้านสีอะคือมัน High Dynamic Range สุดๆอะนะครับผมคือไม่รู้ว่าแบบจะเอาคำไหนมาพูดแล้ว 12 บิต โอ้โห คือใครจะซื้อกล้องตัวนี้ไปนะ คุณต้องดูคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยนะว่าตัดไหวไหม นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องโอ้โห Threadripper อะต้อง Threadripper แล้วก็แรมสักแบบ 3264อะถึงจะแบบเอาอยู่อะสำหรับไฟล์ตัวนี้นะ ถ้าเอาไปทำงานนะ หรือถ้าแบบจะไม่เล่น PC ก็ต้องไป Mac แบบตัวใหม่ๆเลยอะนะครับผมเพราะไฟล์มันใหญ่มากนะ ก็ประมาณนี้เรื่องของภาพนิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แย่กว่าเดิมด้วยก็คือไม่มีการสั่นส่วนวิดีโอเนี่ยไม่มีอะไรจะติเลยนะครับผมก็วิดีโอในเรื่องของไฟล์เนี่ยผมให้เขาแบบ100เต็ม10เลย แต่ว่าตัดคะแนนไปในเรื่องของ การสั่นในเซ็นเซอร์ที่ไม่มีเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูปทรงอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ชอบไอ้ตรง C ที่มันเป็น cinema กับไอ้ตัวลั่นชัตเตอร์นั่นแหละนะครับที่มันเป็นสีแดงจริงๆเราก็สามารถไปซื้อสติกเกอร์มาติดได้นะ <laughs> ก็ไม่จำเป็นที่จะแบบว่ารู้สึกว่ามันว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถามว่าพี่ซื้อไหมไม่ซื้อแน่นอนนะครับผมส่วนถามว่าออกมาแล้วมันจะขายได้ไหมผมมองว่าขายได้นะผมว่ามันก็ขายได้นะมันก็มียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่ใช้กล้อง cinema ในการถ่ายอย่างเช่น จีน DHR นะครับพี่จินแล้วก็มี Zoom Camera ก็ใช้ C70 ถ่ายนะครับผมมองว่าถ้าเกิดเขาซื้อ R5C มาใช้มันจะง่ายมากๆเพราะ C70 เนี่ยมันตัวใหญ่นะมันตัวขนาดบักเอฟนะครับแล้วมันไม่สามารถ touch screen ได้ทุกอย่างเป็นปุ่มกดหมดแต่ถ้าเกิดเขาซื้อ R5C มาเนี่ยทุกอย่างจะเป็น touch screen ได้หมดเลยมันง่ายต่อการใช้งานมากนะผมว่าหลายคนน่าจะสอยอยู่น่าจะต้องเป็นระดับแบบระดับ production ระดับช่องใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะสำหรับการเล่าถึงนะครับกล้อง Canon R5C นะครับใครสนใจก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ร้านขายอุปกรณ์ชั้นนำทั่วไปนะครับผมน่าจะปีนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยไหมแต่ต่างประเทศเปิดตัวเรียบร้อยละ 150,000 นะครับผมบวกลบก็โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ